ผจญภัยขึ้นหมู่บ้านที่สูงที่สุดในโลกนะครับ ฟังไม่ผิด อันนี้คือหมู่บ้านที่สูงที่สุดในโลกนะครับผม และก็ไปต่อกันด้วยสะพานที่สูงที่สุดในทวีปเอเชียจะเป็นยังไง ไปดูกัน let's go.
100 ปี100 กว่าปีแล้วอ่ะ เนี่ย ตรงนี้ก็คือฟอสซิลที่มีอายุมากกว่า100 กว่าปีทุกคนนะมันคือจริงปะเนี่ย ใช่เหรอ100 กว่าปี ถ้าเราถูมันจะพังไหม ทุกคนนี่รถขาดมาแล้วสะพานมันสั่นดูดิ หุยน่ากลัวมากเลย สั่นด้วย แล้วมันมีรอยแตกร้าวแบบเต็มมากเลยโคตรเสียวมากเลย ว้าว เนี่ยนี่คือร้านดีนะ รสชาติอร่อย เขาก็ทำไม่นานด้วย ที่นั่งวิวก็ดีมากเลย พี่เขานั่งกิน พี่ใบเขานั่งกินอย่าง หายใจเกือบไม่ออกนะ ข้างบนคือสูงมากจริง ออกซิเจนจะน้อยลงน้อยลง ยิ่งสูงเท่าไหร่ออกซิเจนยิ่งน้อยลงเท่านั้น และตอนนี้เราก็ขึ้นมาตรงที่หมู่บ้าน <laughs> คือมันเป็นคอนเทนต์หนึ่งของเขาด้วยนะ World's highest restaurant in the world เป็นหมู่บ้านที่สูงที่สุดในโลก ทุกคนดูนะ World's highest หมู่บ้านที่สูงที่สุดในโลก มันคือคอนเทนต์นะ Komic หมู่บ้าน Komic เนี่ยบรรยากาศคือร้านอาหารจะมีฝรั่งเขาแวะเข้ามา หมู่บ้าน Komic เป็นหมู่บ้านที่อยู่บนยอดเขาอ่ะปลายเขา ถ้าได้เห็นใน map เดี๋ยวจะจัดหามาให้ดูว่าในหมู่บ้านเนี่ยมันอยู่บนยอดเขาปลายเขา เป็นยังไง Himalayan Nectar ขออนุญาตไปดื่มชาบนหมู่บ้านที่สูงที่สุดในโลกกันสักแก้วหนึ่งก่อนดีกว่านะครับ ดูเมนูร้านหมู่บ้านที่สูงที่สุดในโลก Milk tea ชา milk tea ก็เป็นเมนูเหมือนทั่วไปเลยนะ Egg noodle egg noodle egg Maggi Maggi honey French fry French fry veg burger อันนี้คืออะไรอ่ะครับ
รูปแล้วจะถูกหวย
อ๋อรูปแล้วจะถูกหวยเหรอ
ต้องเอาแป้งมาถูหาแป้งก่อน
จริงปะเนี่ย
เชียร์ก็เก่ง
อ๋อเชื่อก็เก่งอ๋อ
คิดว่ามันหอยหรือว่าอะไร
คิดว่ามันคือหินนะ
มันอยู่ในหิน
ถ้าโดนแล้วมันจะแปลงร่างไหม
ลองดิ
ใช่ป่ะ สั่งอะไร
อันนี้ใช่ไหมแล้วจะมีต้องไปข้างใน อะไรนะ ทุกคน ดูชาบนร้านภูเขาที่สูงที่สุดในโลก เหมือนน้ำใส่น้ำตาลเลยนะ ไม่มีกลิ่นชาเลยน้ำใส่น้ำตาลชัดเจนเลยเนี่ย แต่คือมันมีร้านเดียวบนยอดเขาเนี่ยก็เลยต้องลองชิม น้ำใส่น้ำตาลจริงๆอ่ะ แต่มีจุดไฮไลท์อยู่จุดหนึ่งนะครับที่ว่าเขาบอกว่าเป็นฟอสซิลที่มีอายุมากกว่า 100 million ก็คือ100 ปี100 กว่าปีแล้วอ่ะ เนี่ยตรงนี้ก็คือฟอสซิลที่มีอายุมากกว่า100 กว่าปีทุกคนมันคือจริงปะเนี่ย ใช่เหรอ100 กว่าปีถ้าเราถูมันจะพังไหม บอส
Yeah, this is a earthworm fossil.
ทั้งหมดคือฟอสซิลหมดเลย
Earthworm, earthworm.
อ๋อ
Earthworm fossil.
ชื่อ
You check.
เจอกัน คือเป็นอุกกาบาตที่ไหลลงมาจากนอกดาวเลยมั้ง
This is earthworm, earthworm.
โทษ อาร์ต
What's this? Earthworm. This is Earthworm? Earthworm fossil.
Earthworm คือเอาจริงๆนะผมคิดว่ามันแค่หินที่อยู่ข้างอันนี้แล้วเขาเก็บมาตั้งให้เป็นฟอสซิลธรรมดาเนี่ยเชื่อปะ มันไม่น่าจะใช่ฟอสซิลอะไรที่แบบอลังการ100 ปีขนาดนั้นหรอก
No hands with it, man.
I think this stone is from the mountain yesterday. <laughs> อันนี้คือไฮไลท์ที่สุดของ Komic นะครับหมู่บ้านที่สูงที่สุดในโลกคือถ้าได้มาจริงๆคือได้มาจริงๆอ่ะบรรยากาศที่นี่การหายใจอากาศออกซิเจนจะน้อยมากหายใจแบบจะ คึกคัก ลองมาดูไม่เชื่อลองมาดูสักครั้งถ้ามีโอกาสบรรยากาศมันดีมากภูเขารอบข้างอะไรเงี้ยแต่ว่าต้องมารถไอ้นี่นะเพราะว่าเขาขับมอไซค์มาน่าจะยากหน่อยนึงแหละ ระยะทางอะไรเงี้ย
One eternity later.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
และแล้วเราก็มาถึงสะพานที่ จะสูงที่สุดในเอเชียนะครับ นั่นก็คือ Chicham Bridge Chicham Bridge นะครับ โอ้ย เนี่ยสะพานนี้ก็คือมันจะเป็นสะพานไม่ได้ยาวมากไม่ได้ยาวแต่มันคือมันสูงจากพื้นล่างจริงๆอ่ะ มีสายสลิงที่ดึงไปแบบโอ้ย สายสลิงแบบโคตรหนาเลย1 2 3 4 5 6 6เส้น สายสลิงดึงไป6เส้นอ่ะเพื่อที่จะดึงสะพานไม่ให้ร่วงอ่ะ แต่สะพานก็ไม่ได้ใหญ่มากเลยนะ เป็นสะพานที่เล็ก แค่มันอยู่บนยอดเขาหิมาลัย และก็ลึกลงไปข้างล่างคือ ก็เลยได้กลายเป็นสะพานที่สูงที่สุดในเอเชีย โอ้ย หนาวมากสะพานที่สูงที่สุดในเอเชีย ก็จะมีคนผูกตามธรรมเนียมของทิเบตนะครับ ตามธรรมเนียมของสปิริตก็จะมีคนผูก บทสวดบทภาวนาอยู่ข้างริมสะพาน คือมันเป็นสะพานที่สูงจริงๆนะ มองดูไปข้างล่าง หูย ลึกมาก เฮ้ย อันนี้ธงชาติไทยหรือเปล่าเนี่ยครับ ขาวน้ำเงินแดงไม่ใช่ อันนี้มันคือเป็นบทของ ไม่ใช่ธงชาติไทยซะหน่อย ถ้ามองลงดูไปข้างล่างเนี่ย ถ้ามองลงดูไปข้างล่างนะ จะโคตรเสียวมากเลย ว้าว ไม่เอาเราไม่มอง คือน้ำตกมันใหญ่มากนะ แต่ด้วยกับความที่ว่ามันสูงอ่ะ มันเลยกลายเป็นน้ำตกที่เล็กนิดเดียวเลย พี่ไบเขาบอก ทุกคนนี่รถผ่านมาแล้วสะพานมันสั่นดูดิ อุ้ย น่ากลัวมากเลย สั่นด้วย แล้วมันมีรอยแตกร้าวแบบเต็มมากเลย มันจะร่วงไหมเนี่ย คงจะไม่หรอกนะ มีสายสลิงแบบ หลายชั้นอยู่สายสลิงที่หนามาก ดึงสะพานอยู่ คงจะปลอดภัยอ่ะอินชาอัลลอฮ์ ทุกคนครับถ้าเกิดว่าได้มาที่สะพานเนี่ย Chicham Bridge ก็อย่าลืมมาแวะกินกาแฟที่ตรงนี้นะ กาแฟร้านข้างๆเนี่ย คือกาแฟรสชาติดีมากเลยแหละตะกี้ผมลองชิมดู รสชาติดีแล้วร้านนี้คือแบบ ชิลจัดเลย เป็นร้านที่นั่ง food truck ดูบรรยากาศร้านนะเป็นร้าน food truck ที่สามารถสั่งได้ แม็กกี้แม็กกี้ก็คือเป็นมาม่า tea ชา coffee ก็คือกาแฟชอมิงก็คือเป็นผัดวุ้นเส้นโมโม่ก็คือเป็นคล้ายๆกับ เป็นไก่คือข้างในเป็นไก่ข้างนอกเป็น ทอดนะครับ เนี่ยนี่คือร้านดีนะ รสชาติอร่อยเขาก็ทำไม่นานด้วย ที่นั่งวิวก็ดีมากเลย พี่เขานั่งกิน พี่ใบเขานั่งกินอย่างอร่อยอร่อยเลยครับ เนี่ยร้านจะอยู่ติดสะพาน Chicham พอดีเลย ถ้าเกิดว่าได้มีโอกาสมาสปีดีวาลี Chicham ก็คือให้ลองแวะมากินที่นี่ได้นะ ร้านดีอาหารดี นี่ อันนี้คือเมนูนะครับ ราคาย่อมเยามาก ราคาไม่ได้แพงเลยนะ hot ginger อะไรเงี้ย50 100 ราคารูปี ราคาเบาไม่ได้แพง นี่นะครับจริง ๆ อันนี้เป็นร้านที่แนะนำจริง ๆ ถ้ามาก็คือ Chicham food truck Chicham food truck อย่าลืมมากัน
ก่อนอื่นผมขอขอบคุณสำหรับผู้ที่ติดตามชมมาจนถึงวินาทีสุดท้ายของเรานะครับผม และก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในอินเดียให้กับผมนะครับ เพื่อที่จะได้นำเสนอในมุมมองต่างๆ ในอินเดีย ซึ่งแน่นอนเหลือเกินว่าอินเดียมันไม่ใช่มีแค่สตรีทฟู้ดไม่ใช่มีแค่การทำอาหารข้างถนนที่มัน เปอะประมากมาย แต่อินเดียยังมีอีกหลายมุมที่ประเทศไทยเราไม่มี แล้วก็ยังมีเสน่ห์อีกหลายด้านที่คนไทยเรายังเข้าไม่ถึง เดี๋ยวไปตามในช่องผมกันนะครับผม เจอกัน EP หน้า
โค้ด
Yo, Spiti.